ทีนี้มาดูการลบเลขฐานสองที่มีทศนิยมกันนะครับ ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ ตัวอย่างโจทย์ที่นำนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือ หนึ่ง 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 หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ฐานสองนะครับ ลบด้วย หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง จุดหนึ่ง หนึ่ง ฐานสองนะครับ เราก็แสดงวิธีทำนะครับ มันก็จะเหมือนกันกับการลบ เลขเลขธรรมดานะครับ เพียงแค่ ในการลบ ในระบบเลขฐานสองเนี่ย ในกรณีถ้ามันถ้ามันลบไม่ได้เนี่ย ถ้ามีการยืมกันมาเนี่ย มันก็ต้องเป็นการยืมเลขฐาน นะครับ นั้นๆมานะครับ ดังตัวอย่างนะครับ อ่าแล้วก็แสดงวิธีทำนะครับ เขียนหนึ่ง หนึ่ง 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 จุด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ลบด้วย เวลาเราตั้งนะครับ ให้ให้ใส่จุดทศนิยมให้มันตรงกันนะครับ ตรงจุดกัน หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง จุด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อ่าเราก็ทำการลบกัน หนึ่ง ลบหนึ่งได้ ศูนย์ นะครับ ทีนี้ นักเรียนก็สังเกตเห็นว่า อ้าว ตัวตั้งนะครับ มันมีค่าน้อยกว่าตัวที่ทำการลบนะครับ เราก็ต้องทำการยืม ยืมขึ้นมานะครับ ใน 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 เลขถัดไปนะครับ ก็คือทำการยืมหนึ่งตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนี้ก็จะเหลือศูนย์นะครับ จำนวนที่ยืมมานั้นก็จะเป็นจำนวนที่เป็นเลขฐานนะครับ ก็คือจากศูนย์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสองนะครับ อ่า สองลบออกหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งนะครับ เราก็ใส่จุดทศนิยม นะครับ อ่า ทีนี้ตัวถัดมานะครับ เมื่อหนึ่งตัวนี้โดนยืมไปแล้วนะครับ มันก็เหลือศูนย์นะครับ มันก็ลบไม่ได้ เพราะว่ามันมีค่าตัวตั้งมันมีค่าน้อยนะครับ เราก็ต้องยืมตัวถัดไป ยืมหนึ่งตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สองนะครับ สอง ลบ ด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือ หนึ่งนะครับ ศูนย์ตัวนี้ ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ ศูนย์นะครับ หนึ่งตัวนี้ไม่มีตัวตัวลบก็ชักลงมาครับ ก็จะเป็น หนึ่งนะครับ ฉะนั้นคำตอบในข้อนี้นะครับ จากการลบกันแล้วนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จุด หนึ่ง ศูนย์ ฐานสองนั่นเอง โอเค